นี่พระเจ้าท่านยังสอนต่อไปอีกว่าความอยากเนี่ยจะเอาชนะได้ยังไง นะ ลำพัง นักปราชญ์หรือศาสนาอื่นเขาก็มี วิธีการนะเขาก็คิดค้นวิธีการที่จะเอาชนะความอยากเหมือนกัน อย่างบางลัทธิเนี่ยอยากกินกูไม่กินอยากนอนกูไม่นอนนะอยากสบายนอนบนตะปูเลยนั่งบนตะปูเลยนั่งบนหนามไปเลย นะ อยากอะไรก็ปฏิเสธทุกอย่างเลยคิดว่าเนี่ยเป็นวิธีที่จะเอาชนะความอยากนะถ้าเราสังเกตดูจริงๆไม่ใช่ ไอ้ที่ไปนั่งบนตะปูก็อยากนั่นแหละอยากอะไรอยากชนะนะอยากเอาชนะกิเลสอยากเอาชนะความอยากนั่นก็อยากอีกแหละ พระพุทธเจ้าท่านสาวลึกลงไปนะว่าอะไรเป็นเหตุ นะอะไรมีอยู่แล้วความอยากถึงมีอยู่ ท่านบอกอวิชชามีอยู่นะอวิชชาเนี่ยเป็นต้นต่อเลยตัวอวิชชาตราบใดที่ยังมีอวิชชาอยู่นะตัณหาก็ยังมีได้อีกมีตัณหานะความทุกข์ก็ยังมีได้อีก อวิชชาคืออะไรพวกเราก็ได้ยินแต่ชื่อนะบางทีเราก็ด่าคนอื่นว่าพวกอวิชชาจริงๆพวกเราแหละพวกอวิชชาถ้าไม่มีอวิชชาไม่มาเกิดหรอก นะ อวิชชาคือความไม่รู้อริยสัจสี่ ไม่รู้ทุกข์ไม่รู้สมุทัยไม่รู้นิโรธไม่รู้มรรค ถ้าเราดูให้ดีนะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมันแบ่งกันเป็นสองคู่ นะ มีตัวสมุทัยคือตัวอยากเป็นเหตุมีผลเป็นทุกข์ มีมรรคย่อลงมาคือศีลสมาธิปัญญาเป็นเหตุ นะมีความดับทุกข์เป็นผล จะสองคู่ ความไม่รู้อริยสัจ อย่างพวกเราเนี่ยถามว่าอะไรคือทุกข์ นะพวกเราก็จะตอบมา ถ้าไม่สบายแล้วเป็นทุกข์นะอกหักเป็นทุกข์ ปลายปีหวังจะได้สองขั้นไม่ได้นะก็เป็นทุกข์อะไรเงี้ยอยากจะเลื่อนสี่ไม่ได้เลื่อนก็เป็นทุกข์นะ หรืออยากมีแฟนสาวๆแล้วมันไม่สาวนะเป็นทุกข์ เราจะได้เห็นแต่ของที่เปลือกเปลือกมัน สิ่งที่เรียกว่าทุกข์จริงๆนะมันไม่ใช่แค่ว่าความแก่เป็นทุกข์ความเจ็บเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ไอ้นั่นเป็นแค่อาการปรากฏของทุกข์ทางร่างกายทุกข์มีสองส่วนนะทุกข์ทางกายกับทุกข์ทางใจ เวลาที่ทุกข์ทางกายเกิดขึ้นนะมันแสดงออกมาผ่านความแก่ความเจ็บความตายออกมา เวลาทุกข์ทางใจเกิดขึ้นนะมันแสดงผ่านความพลัดพรากจากสิ่งที่รักการประสบสิ่งที่ไม่รักแล้วก็ความไม่สมอยากจะแสดงความทุกข์ออกมาให้เราเห็น ในความเป็นจริงแล้วสิ่งที่เป็นตัวทุกข์อย่างแท้จริงเนี่ยไม่ใช่แค่ ผมงอกฟันหักอะไรเป็นทุกข์นะอกหักรักสลายเป็นทุกข์มันไม่ตื้นขนาดนั้น สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านชี้ว่าคือตัวทุกข์นะคือขันธ์ห้าคือกายคือใจของเรานี่เอง ถ้าดูให้ดีนะถ้าไม่มีร่างกายเนี่ย ใครจะแก่ใครจะเจ็บใครจะตายมันไม่มีทางที่จะแสดงอาการของทุกข์ออกมาได้เลย นะถ้าไม่มีจิตใจใครจะ ประสบสิ่งที่ ไม่ดีนะเจอสิ่งที่ไม่รักใครจะพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะใครจะไม่สมหวังนี่เป็นเรื่องอาการของใจทั้งสิ้นเลย งั้นสิ่งที่เรียกว่าทุกข์เนี่ยท่านบอกว่า บาลีนะบอกว่าสังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาโดยสรุปนะ ขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวทุกข์ พวกเราคนไหน ทำวัดเช้าบ้างมีไหมสวดบททำวัดเช้าได้มีบ้างไหม ไม่มีเลยเหรอสวดไม่ได้ลองไปหาอ่านดูนะเอาที่แปลนะ ดีมากเลย ท่านบอกว่าความแก่ความเจ็บความตายเป็นทุกข์นะความพลัดพรากจากสิ่งที่รักเป็นทุกข์การประสบสิ่งที่ไม่รักเป็นทุกข์ความไม่สมปรารถนาเป็นทุกข์ ความโศกเศร้าความร่ำไรรำพันความไม่สบายกายความไม่สบายใจความคับแค้นใจเป็นทุกข์โดยสรุป นะขันธ์ทั้งห้านี้แหละเป็นตัวทุกข์สิ่งที่เรียกว่าขันธ์อย่าไปตกใจคำว่าขันธ์นะ ขันธ์แปลว่าส่วนภาษาอังกฤษคือ division เป็นส่วนส่วน สิ่งที่เรียกว่าตัวเราเนี่ยแยกออกเป็นห้าส่วนเรียกว่าห้าขันธ์ คือส่วนของร่างกายเรียกว่ารูปขันธ์ ส่วนของความรู้สึกสุขทุกข์เรียกว่าเวทนาขันธ์ส่วนของความจำเรียกว่าสัญญาขันธ์ส่วนของความปรุงดีปรุงชั่วโลภโกรธหลงอะไรนี่เรียกว่าสังขารขันธ์ ส่วนของความรับรู้อารมณ์นะ คือจิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าวิญญาณขันธ์ นั่นคือสิ่งที่เป็นตัวเรานี่เองย่อลงมาก็คือรูปธรรมและนามธรรมที่ประกอบเป็นตัวเรา หน้าที่ต่อทุกข์คืออะไรหน้าที่ต่อทุกข์ไม่ใช่ละนะคนส่วนใหญ่เนี่ยกลัวทุกข์เกลียดทุกข์มีความทุกข์ขึ้นมาอยากให้หายไปพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนั้นเพราะว่าหนีไม่ได้ความทุกข์อยู่ที่ร่างกายจะหนีไปไหนความทุกข์อยู่ที่ใจนะใจไปเกิดที่ไหนก็ทุกข์ที่นั่นแหละนะ ท่านเลยไม่ได้สอนให้เราหนีทุกข์แต่ท่านบอกว่าทุกข์ให้รู้นะสมุทัยคือความอยากให้ละนะทุกข์ให้รู้นะการที่เรารู้ทุกข์ก็คือการรู้ความจริงของร่างกายการรู้ความจริงของจิตใจคำว่าทุกข์เนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะนะเป็น technical term ไม่ใช่ความทุกข์อย่างที่เรารู้จัก คำว่าทุกข์เนี่ยคือกายกับใจของเราเองสิ่งที่เรียกว่าทุกข์เป็นศัพท์เฉพาะในพุทธศาสนา หน้าที่ต่อทุกข์คือการรู้เพราะงั้นหน้าที่ของเราเนี่ยต้องเรียนรู้กายอย่างที่กายเป็นต้องเรียนรู้ใจอย่างที่ใจเป็น คนในโลกนี้ทำไมจมอยู่ในความทุกข์นะมีแต่ความอยากลากเอาไปตลอดเวลาแล้วก็มีแต่ความทุกข์เกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะไม่เคยรู้ว่าควรจะเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเอง การเรียนรู้กายรู้ใจของตัวเองให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงมีศัพท์เฉพาะเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนามาจากคำว่าวิกับคำว่าปัสสนะนะปัสสนะว่าการเห็นวิแปลว่าแจ้งเห็นแจ้งเห็นถูกต้องเห็นตรงตามความเป็นจริง ว่าร่างกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เห็นถูกต้องตรงตามความเป็นจริงว่าจิตใจไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเห็นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเมื่อไหร่เราเห็นกายอย่างที่กายเป็นเห็นใจอย่างที่ใจเป็นนะความยึดถือในกายในใจจะหายไป เมื่อไม่ยึดถือในกายไม่ยึดถือในใจความอยากจะไม่เกิดขึ้น สังเกตดูเถอะความอยากทั้งหลายนะไม่ว่าจะอยากมากมายแค่ไหนที่เกิดทั้งวันทั้งคืนนะ สรุปลงมานะมันคืออยากให้ร่างกายเป็นสุขอยากให้ร่างกายพ้นทุกข์อยากให้จิตใจเป็นสุขอยากให้จิตใจพ้นทุกข์ความอยากมีตั้งเยอะแยะนะกิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปดอะไรก็ตามเถอะย่อลงมาก็คืออยากให้กายให้ใจเป็นสุขอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ย่อลงมาก็แค่นี้เอง แต่ถ้าเมื่อไหร่นะสติปัญญามันแก่กล้าพอเนี่ยมันเห็นความจริงว่ากายนี้คือตัวทุกข์จิตนี้คือตัวทุกข์ความอยากมันคือความไร้เดียงสา อย่างเราอยากให้ร่างกายเป็นสุขตลอดเวลาเนี่ยนะมันเป็นความไร้เดียงสาเพราะอะไรร่างกายนี้มันสุขไปตลอดไม่ได้หรอกมันต้องแก่มันต้องเจ็บมันต้องตายเพราะความจริงของมันไม่เที่ยง ความจริงของมันคือมันเป็นตัวทุกข์ความจริงของมันคือเราบังคับมันไม่ได้ นะเนี่ยเราจะเรียนให้เห็นความจริงของร่างกายนะแล้วเราจะไม่ทุกข์เพราะร่างกายอีกต่อไป พอร่างกายนี้แก่อย่างหัวผมงอกขึ้นมา พวกเราจำผมงอกเส้นแรกได้ไหม ตอนที่ผมงอกเส้นแรกเกิดขึ้นแล้วเราพบหรือเพื่อนเราเห็นว่าเรามีผมงอกเนี่ยรู้สึกยังไงสดชื่นไหม ดีใจภูมิใจอยู่มานานจนหัวงอกแล้วนะ หวั่นไหวใช่ไหมหวั่นไหว ตีนกาอันแรกจำได้ไหมตอนนี้ตีนเยอะแยะเลยเต็มหน้าแล้วนะ ตอนตีนกาอันแรกเกิดนะใจหวั่นไหวนะ เพราะอะไรมันยอมรับความจริงยังไม่ได้ว่ามันต้องแก่ แต่ถ้ามันมีปัญญาพอนะมันเห็นความจริงของร่างกายร่างกายนี้เป็นของไม่เที่ยงร่างกายนี้มีแต่ความทุกข์ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราถ้าเห็นอย่างนี้นะเวลาแก่เนี่ย ร่างกายมันแก่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าตัวทุกข์มันแก่ เวลาเจ็บตัวทุกข์มันเจ็บเวลาตายตัวทุกข์มันตายถ้าตัวทุกข์มันตายเสียใจไหม ตอนนี้ถ้าเราจะแก่จะเจ็บจะตายเราเสียใจเพราะร่างกายคือตัวดีของเรานะแต่พระพุทธเจ้าจะพาให้เราดูว่าจริงๆร่างกายไม่ใช่ของดีจิตใจก็ไม่ใช่ของดีนะมีแต่ความแปรปรวนตลอดเวลา เราวิ่งหาความสุขมาจิตใจมีความสุขไปเดี๋ยวเดียวนะก็หิวอีกแล้ว นะจะต้องการอารมณ์อย่างอื่นอีกแล้วก็วิ่งไปอีกมีแต่ความทุกข์นะ เนี่ยการที่เราจะเรียนรู้ความจริงของกายเรียนรู้ความจริงของใจเรียนให้มาก นะเรียนให้มากจนกระทั่งใจมันยอมรับความจริง กายนี้คือตัวทุกข์ ใจนี้คือตัวทุกข์ ความอยากจะไม่เกิดขึ้น อยากอะไรอยากให้กายให้ใจเป็นสุขนะอยากให้กายให้ใจพ้นทุกข์ อยากให้กายเป็นสุขก็ความจริงมันเป็นทุกข์ความอยากเป็นความไร้เดียงสา อยากให้มันไม่ทุกข์นะอยากให้มันทุกข์มันเป็นตัวทุกข์อยากให้มันไม่ทุกข์นี่ก็ไร้เดียงสา จิตใจนี้เป็นตัวทุกข์เราอยากให้มันมีความสุขนี่คือความไร้เดียงสา จิตใจนี้เป็นตัวทุกข์นะเราอยากให้มันไม่ทุกข์นี่ก็คือความไร้เดียงสา งั้นความทุกข์ทางใจเนี่ยเกิดจากความไร้เดียงสาของเราเองนะเพราะเราไม่ได้เรียนธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้ทำวิปัสสนากรรมฐาน